ผมก็กำลังจะแนะนำอ่า เพื่อนสมาชิกด้วยกัน หรือเพื่อนที่ทำสวนอยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกว่าเออถ้าเราใส่ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเราก็ได้แค่เคมีอย่างเดียว
ค่ะ ดินเสียด้วย
อ่าดินก็คืออาจจะ อ่าแบบเขาเรียกอะไรดินมันอ่าดินมันแข็งไม่ร่วนซุย
ดินมันแข็ง อ่า แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคเชื้อราเลยเพราะว่าถ้ามันถ้ามันไม่หมด
อ่า อ่าแต่ผมก็แนะนำว่าให้ผสม ให้ผสมตัวชอช้างเข้าไปคือเราก็จะแนะนำว่าให้ให้ให้ใช้แล้วเพราะว่าเราใช้อ่ะเราตอบโจทย์ว่าดินของเราที่อยู่บนเนี้ยที่อยู่บนเนี้ยคือมันจะนิ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิน
มันจะมันจะร่วนซุยไปหมด
ร่วนซุยขึ้น
อ่าร่วนซุยหมด
ที่เขาเรียกว่าดินมันจะฟูใช่ไหมพี่อ่าดินมันจะร่วนซุยมันจะฟู
คือระบบรากเขาจะเดิน ใช่ ดินมันจะฟูแม้แต่ตบดินเนี้ย
อ่าค่ะ
เห็นไหมมันจะบุบบุบบุบลงไป
ค่ะ
มันไม่ได้ตึกตึกตึก
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสมอมา
พบกันเหมือนอีกเช่นเคยกับช่อง เอ ดี การเกษตรลุยสวน ช่วงบันทึกสีเขียววันนี้หนูนายืนอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะ ที่นี่สวนเมืองนนท์แต่ไม่ได้อยู่เมืองนนท์อยู่ ตำบลทะเลซับอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร และพี่เมืองนนท์นะคะ เป็นเจ้าของสวนที่นี่นะคะ เราก็จะเรียกกันว่าสวนเมืองนนท์นะคะ โดยที่พี่เมืองนนท์เองเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านนะคะ นำชัยท่าแซะการเกษตร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเมืองนนท์กอยสวัสดิ์นะครับ อยู่หมู่สี่ทะเลสาบอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ
ค่ะ
ก็สวนตรงนี้ก็ อีกหนึ่งแปลงอายุประมาณสี่ปีนะครับ
อ๋อ แปลงนี้อายุสี่ปีสี่ปี
อ่าสี่ปีครับผม
ทั้งหมดประมาณกี่
อ่าร้อยร้อยหกสิบต้นครับ
กี่ต้นคะแปลงนี้ ร้อยหกสิบต้น
ร้อยหกสิบต้นนะครับ
ร้อยหกสิบต้นแปลงนี้ ร้อยหกสิบต้นแปลงเนี้ย ใบตอนเนี้ยคือมันแบบ สวยนะ ตอนเนี้ยคือใบ ใบที่หนูนาเห็นเนี่ยก็คือมันเริ่มเพสลาดละ เริ่มกลางแต่ว่ามันยังไม่แก่
ครับ ครับ
เนาะ แต่ถือว่าใบสวยแล้วก็ทรงพุ่มสวย พี่เมืองนนท์มีเคล็ดลับอย่างไรคะในเรื่องของการทำยังไงให้ใบได้สวยขนาดนี้คะพี่
คือเราก็ต้องดูแลเรื่องการ อ่าใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ก็เป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
อันดับสองรองลงมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องอ่าการใช้อาหารพืชฮอร์โมนนะฮะแล้วก็ยาฆ่าแมลง
อ๋อค่ะ ค่ะ
อย่าให้แมลงเข้ามากัด อ่ากินใบในช่วงที่เราอ่า ออกออกยอดใหม่นะเราต้องดูแลตรงนั้นให้ดี
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือในตามรอบแต่ละรอบแต่ละรอบคือถึงถึงรอบใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยถึงรอบพ่นยาก็ดูยอดก็คือต้องทำเขาเรียกว่ามีระบบแล้วก็มีวินัยประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าตามรอบแต่ละรอบไป ครับ อ่าดูยอด ใช่ ใช่ มีมีมีหลักการในการจัดการปุ๋ยเราก็ใส่เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะแล้วพี่ใส่ปุ๋ยอะไรคะเดือนละครั้ง
ก็ส่วนมากแล้วก็จะใส่สูตรเสมอบวกกับชอช้างเงินล้านนะครับ
อ๋อ
บวกคู่กันเพื่อว่า
สูตรเสมอกับ
อ่า
ชอช้างเงินล้านที่เป็นธาตุอาหารรองใช่ไหมพี่
อ่าถ้าเป็นธาตุรองเสริมนะที่ว่า
ค่ะ
มีแมกนีเซียมมีแคลเซียม
ค่ะ
แล้วก็มีฮิวมิกอยู่ในในในกระสอบชอช้างนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็เนี่ยผมก็คือ
ใส่แบบนี้
อ่าใส่แบบนี้อยู่ตลอด
ทุกครั้งไหมคะที่เวลาพี่ใส่ปุ๋ยก็คือจะใช้แบบนี้ก็คือจะมีอ่าเคมี
อ่าทุกครั้ง อ่าทุกครั้งครับ ทุกครั้งครับ อ่า
เคมีใส่เคมีพร้อมกับธาตุอาหารรองชอช้างเงินล้าน
อ่าธาตุอาหารรอง ใช่
แล้วพี่ทำแบบนี้แล้วเนี่ยคือใส่ทุกรอบใส่ทุกครั้งจนเห็นผลลัพธ์เป็นแบบนี้ ใบมันมันสวยเสมอกันเลยเนาะพี่เนาะ
ครับก็คือ คือผมมาสังเกตตอบโจทย์ได้ก็ตรงที่ว่า อ่าปีนี้บ้านเราอ่ามันเจอสภาพอากาศแล้งใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วก็ คือใบ มันร้อนจัดมากบ้านเรา
ค่ะ
ปีนี้มันร้อนจัดมากเลย
ค่ะ
ถึงสามสิบแปดสามเก้าสี่สิบ
โอ้ ค่ะ
บางวันถึงสี่สิบก็มี
ค่ะ
แต่อย่างต่ำก็สามแปด ใช่ไหมมันร้อน
ค่ะ
ถึงผมมองว่าเออเราใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง อ่าเอาหญ้าคลุมโคนไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยทับหญ้าไปเลย
ค่ะ
เราก็มาคิดว่า น่าจะช่วยเราได้ในตรงนี้ส่วนหนึ่งคือว่าเราซื้อปุ๋ยมาหนึ่งกระสอบสูตรเสมอบวกกับชอช้างเงินล้าน
ค่ะ
นะครับเพื่อลดต้นทุนของเราด้วยและอีกอย่างหนึ่งระบบรากเราก็
ค่ะ ค่ะ
จะดีด้วยตรงที่ว่าคือมันมีธาตุรองเสริมอยู่ในในชอช้างเงินล้านอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นก็เลยว่าใส่แล้วเออใบเราก็ไม่สลดเท่าไหร่แต่เราต้องรดน้ำทุกวันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รดน้ำน้ำอย่าให้ขาดเรื่องเรื่องทุเรียนเล็กของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราใส่ปุ๋ยรดน้ำทุกวัน
ค่ะ
ก็ใบก็อยู่ในสภาพนี้ที่ผ่านผ่านผ่าน อ่าร้อนมาอ่า
อันนี้ล่าสุดเนี่ยคือพี่เมืองนนท์ใส่ไปประมาณเมื่อไหร่คะล่าสุดเลย
ก็เมื่อวันที่สิบห้าเมษาย
สิบห้าเมษาก็ครบหนึ่งเดือนแล้ว
นอ่าครบหนึ่งเดือน
ครบหนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่อีกเดือนนี้
อ่าใช่ใส่
เนาะ อ่าใส่อีกเดือนนี้เนาะก็จะใส่วันไหนคะพี่
น่าจะใส่อ่าวันนี้วันที่สิบ
คาดว่า สิบสี่พรุ่งนี้สิบห้าก็ครบหนึ่งเดือนอ่าครบ
สิบสิบสี่ สิบห้าก็น่าจะครบ ก็นี่ก็ตอนนี้ก็สั่งปุ๋ยเข้ามาแล้ว
อ๋อค่ะก็
ก็รอแต่ว่า จะใส่พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถ้าใส่ก็ฝากเก็บภาพส่งให้หนูนาด้วยนะคะทีนี้ในในส่วนของชอช้างเงินล้านเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนปุ๋ยแล้วเอ่อทำให้ใบเขียวใบสวยแล้วหาซื้อได้ที่ไหนคะพี่ที่นี่
อ่าได้ครับ ก็หาซื้อได้ที่ร้านนำชัยท่าแซะการเกษตรนะครับ
ค่ะ
อยู่ติดกับอีซูซุนะครับสาขาท่าแซะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าลองอ่าลองก็คือว่าถ้าอ่าใครที่อยากเปิดใจลองใช้ดูก็ลองไปหาซื้อดูนะลดต้นทุนจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ มีโปรโมชั่นไหมคะวันนี้สำหรับคนที่ดูคลิปวันนี้
มีโปรโมชั่นก็อยู่ในช่วง ถ้าใครที่ดูคลิปวันนี้นะครับ วันที่สิบสี่พฤษภานะครับ
ค่ะ
ถ้าใครที่ดูคลิปวันนี้ก็คือ อ่าถ้าไปสั่งจองหรือว่าจะเอาไปซื้อมาใช้มีห้าแถมหนึ่งเลยครับห้ากระสอบแถมหนึ่งกระสอบนะครับก็ที่ร้านนำชัยท่าแซะการเกษตรวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ ใครที่ดูคลิปอยู่นะคะ อ่า ก็สามารถเนี่ยเอาคลิปเนี่ยว่าดูคลิปนะคะ แล้วก็ไปแจ้งที่ร้านนำชัยท่าแซะการเกษตรได้นะคะ ก็จะได้รับโปรโมชั่นซื้อห้ากระสอบแถมหนึ่งกระสอบ
แถมหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้นะคะ เรา เราสัมภาษณ์กันตรงนี้ก็ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจน เดี๋ยวให้พี่เมืองนนท์พาหนูนาแล้วก็ทีมงานเนี่ยไปลุยสวน ไปดูต้นไปดูใบทั้งแปลงเลย หนึ่งร้อยหกสิบ ต้นเนี่ย
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรอะ อย่างที่พี่เมืองนนท์พูดเนี่ยคือมันใช่ไหม ไปค่ะคุณผู้ชมไปลุยสวนเมืองนนท์ที่ไม่ได้อยู่เมืองนนท์พร้อมกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
นี่คือถ้าหากว่าเราไม่เจอแล้งมาเป็นเกือบสองเดือนนะ
ค่ะ
สภาพใบทุเรียนเราจะต้องใหญ่กว่านี้เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยด้วยอากาศมันบีบเรา
แล้วที่ที่ ที่พี่บอกว่ามันร้อนจัดแล้วมันสลัดใบนี่มันสลัดเยอะไหมคะ ช่วงช่วงที่มันสลัด
ก็คือช่วงรอบใบของเขาเพราะว่ามันมีใบอ่อนมา
ค่ะ
ใบเก่าเขาก็ต้องหลุดร่วงไปบ้าง
อ๋อค่ะ
อะไรอย่างนี้
แต่ว่าใบที่ออกมาใหม่อ่ะดูข้อ
ต้องหลุดร่วงไป ใบที่ออกมาใหม่มันก็ดูสวยเป็นเรื่อง
ดูข้อดูทรง
อ่าดูข้อดูทรงมันก็ไป
สวย อันนี้หมอนทองทั้งแปลงเลยไหมคะพี่มีผสมไหม
อ่าทั้งแปลงเลยครับแปลงนี้หมอนทองทั้งแปลง
อ๋อ หมอนทองทั้งแปลงเลย
ครับ
ยาวไปจนถึงสวนปาล์มนู้นเลยไหมคะพี่
ใช่ใช่ตั้งแต่ประมาณระยะประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตรความยาว
ค่ะ แล้วยาพี่ฉีดกี่วันพี่ฉีดทีนึงนะยาก็คือรอยอดอย่างเดียว
อ่ายาถ้าช่วง ถ้าช่วงที่เราเป็นใบเพสลาดเอ้ยไม่ใช่ช่วงที่มันแตกยอดมาเป็นหางปลาทูอ่ะ
ค่ะ
เราจะเน้นทุกเจ็ดวัน
ค่ะ
จนว่าใบพอเริ่มเป็นใบเพสลาดที่ว่าอ่าเริ่มจะเข้าสีเขียวเข้มแล้วเนี่ยเราจะห่างเป็นสักสิบวันหรือสิบห้าวันได้ละทีนี้
ค่ะ อ๋อ
เรื่องยานะ
ก็ดูดูเอา เพราะฉะนั้นเนี่ย
ดูเอา แล้วก็
คือ
และอีกอย่างหนึ่งคือดูต้องดูจังหวะว่าอ่ามันมีแมลงอะไรเข้ามารบกวนช่วงในระหว่างที่เราจังหวะที่เราเว้น
ค่ะ
ถ้าไม่มีเราก็เว้นยาวไปถึงสิบวันถึงสิบห้าวันแต่ถ้ามีเราก็เอาซะก่อน
ค่ะ ค่ะ แต่ที่น้องดูเนี่ย
ช่วง
น้องยังไม่เห็นร่องรอยของการถูก ถูกแมลงถูกแทะเล็มไม่เห็นมีโรคอะไรเลยนะคะ พี่รู้ไหม ที่ ที่เกษตรกรอ่ะ ที่ยะลา ที่เขาใช้ เอ่อ ชอช้างเงินล้านเนี่ยมาสี่ปีอ่ะ เขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ถ้าใช้ต่อเนื่องใส่ทุกครั้งเหมือนอย่างที่ เอ่อ ร้าน เอ ดี การเกษตรแนะนำเนี่ย เขาบอกเลยว่าลดปุ๋ย ลดปุ๋ยอะเห็นชัดเจนเลย และที่สำคัญคือมันลด มันลดแมลง ลดแมลงแล้วก็ลดเชื้อรา อันเนี้ยน้องนะเห็นลูกค้าหลายคนเนี่ยบอกเลยค่ะ
แต่คือผมมาดูแล้วว่าคือการลดแมลงมันก็เป็นองค์ประกอบตัวหนึ่งแต่
เพราะใบมันแข็งแรงไหม แมลงมันเลยไม่กวนไหม
อ่า อ่าคือมันก็องค์ประกอบคือถ้าเราได้ใส่ปุ๋ยชอช้างที่มีธาตุรองเสริมอยู่ใน
ค่ะ
ในตัวของชอช้างแล้วเนี่ยบวกกับปุ๋ยเคมีของเราไม่ว่าจะเป็นสูตรอะไรก็ได้เป็นสูตรเสมอหรือจะเป็นสูตรสิบห้าห้ายี่สิบที่เราบวกใส่เข้ามาเนี่ยนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือจะทำให้ระบบรากเราอะเดินดีอะไรดีแล้วก็คือมันป้องมันมันก็เรียกอะไรมันป้องกัน
ค่ะ เขาเรียกว่ามันมีภูมิคุ้มกันให้กับตัวมันเองอ่าใช่
อ่า อ่าภูมิคุ้มกันของโรคไปด้วยในตัวอะไรอย่างนี้ นะครับผมมองอย่างนั้นมากกว่า
มันก็เลยมันก็เลยไม่ค่อยเป็นหนอนเป็นแมลงลูกค้าจะบอกแบบนี้กันแบบเกือบทุกบ้านเลยว่า
อ่า ครับ
ใช้แล้วไม่ค่อยเป็นแมลงเลย
อ่า เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเนี้ยเนี่ยใบเนี่ยเห็นไหมใบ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 ตรงเนี้ยเห็นไหม
นี่ ค่ะ ค่ะ
นะ
เนี่ยใบสวยมาก
อ่าเพราะว่าคือใบเขาจะคือหลังจากว่า
อันนี้คือถ้ามันกลางเต็มที่แล้วมันก็จะเป็นประมาณประมาณอย่างนี้อะค่ะ
อ่ากลางเต็มที่ เออประมาณอย่างนี้
ค่ะ
นะ
อืมอันนี้ก็ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งของสวนเมืองนนท์ของพี่นี่ยังมีอีกสองแปลงใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นสามเนาะทั้งหมด
ใช่ใช่
ทุกแปลงเนี่ยใช้ชอช้างเงินล้านทั้งหมดไหมคะพี่ใช้ทั้งหมดเลย
เอ่อใช้หมดครับใช้ทั้งหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นแปลงทุเรียนที่เข้าปีที่เก้ากับทุเรียนแปลงใหญ่ร่วมร่วมสามสิบปีนะฮะ
ทุกครั้ง ค่ะ
ก็ก็ใช้ตัวนี้นะครับอ่าเดือนละครั้ง
ค่ะ ก็เดือนละครั้งเหมือนกันทุกแปลงคือใช้เอ่อปุ๋ยเคมีผสมชอช้างเงินล้านทุกครั้งทุกรอบที่ที่ใส่
ใช่ใช่ ครับ ใช่
ก็ได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ก็ถือว่า
ผมก็กำลังจะแนะนำเอ่อเพื่อนสมาชิกด้วยกันหรือเพื่อนที่ทำสวนอยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกว่าเออถ้าเราใส่ปุ๋ยอ่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเราก็ได้แค่เคมีอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะดินเสียด้วย
อ่าดินก็คืออาจจะอ่าแบบเขาเรียกอะไรดินมันอ่าดินมันแข็งไม่ร่วนซุย
ดินมันแข็งอ่า แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคเชื้อราอะไรเพราะว่าถ้ามันถ้ามันไม่หมด
อ่า อ่าเลยผมก็แนะนำว่าให้ผสม ให้ผสมตัวชอช้างเข้าไปเพราะตัวตัวชอช้างต้นทุนมันแค่กระสอบสามร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยหรือว่ากระสอบสามร้อยเก้าสิบหรือว่าซื้อห้าแถมหนึ่งอะไรเงี้ยนะตามที่ร้านนำชัยท่าแท้เกษตร
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำหน่ายอยู่อ่ะ
ค่ะ
คือเราก็จะแนะนำให้ให้ให้ใช้แล้วเพราะว่าเราใช้อ่ะเราตอบโจทย์ว่าดินของเราที่อยู่บนเนี้ยที่อยู่บนเนี้ยคือมันจะนิ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิน
มันจะมันจะร่วนซุยไปหมด
ร่วนซุยขึ้น
อ่าร่วนซุยหมด
ที่เขาเรียกว่าดินมันจะฟูใช่ไหมพี่อ่าดินมันจะร่วนซุยมันจะฟู
คือระบบรากเขาจะเดิน ใช่ ดินมันจะฟูแม้แต่ตบดินเนี่ย
อ่า
เห็นไหมมันจะบุบบุบบุบลงไป
ค่ะ ค่ะ
มันไม่อยากตึกตึกตึก
อ๋อ
อ่าอย่างนี้
มันไม่แข็ง
อ่านี่เราใช้
ก็ก็ถือว่าถือว่าเป็น
ตัวนี้ลงมา เนี่ยนะ
เป็นการบริหารจัดการเป็นการบริหารจัดการที่ดีเลย
คือ และอีกอย่างหนึ่งบน ของผมเนี่ยส่วนมากเราจะยกโคกใช่ไหม
ค่ะ
ถึงเนี่ยบนโคกเราเนี่ยอ่าเศษวัชพืชอย่างเช่นพวกเศษเราตัดหญ้าหรือเศษที่เราตัดแต่งกิ่งเราเก็บแต่กิ่งใหญ่ๆออก
ค่ะ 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 ค่ะ
รวมทั้งใส่อ่าไอชีวภาพหรือว่าอินทรีย์วัตถุ
ค่ะ ค่ะ
ที่เรามาร่วม
ค่ะ
อันนี้ในส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้แบบนั้นเพราะว่าเราต้องการให้ดินบนโคกของเราเนี่ยรากตะขาบที่อยู่บนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะจะจะเหลืองจะขาวไปไปหมดเลย
อ๋อนี่ก็คือเป็นเทคนิคของสวนเมืองนนท์ก็คือต้องใส่เคมีใส่อินทรีย์ใส่ธาตุอาหารรองคือต้องมีธาตุอาหารครบ
อ่าใช่ใช่ อ่าอ่า ต้องให้ครบต้องให้ครบ
อ๋อ
ใช่ไหม
ก็เลยทำให้ดูต้นดูใบของพี่เนี่ยมันแข็งแรงมันสมบูรณ์แล้วดูมันไม่ป่วย
อ่า คือถ้าเราไปใส่ยึดเหนี่ยวอยู่ตัวเดียวตัวหนึ่งเป็นไปไม่ได้เราต้องเอาเอาเอาธาตุรองเสริมเข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเหมือนเรากินข้าวอ่ะใช่ไหมเรากินแต่ข้าวเปล่าๆก็ไม่ได้เนาะเราต้องมีกับเราต้องมีเนื้อสัตว์มันถึงจะร่างกายแข็งแรงเนาะ
อ่า ใช่ใช่ ครับ ใช่เนี่ย ถึงแม้ว่าในของผมนี่ค่อนข้างจะเหลือเหลือแต่ว่าคนงานตัดหญ้า
ค่ะ
พอตัดหญ้าเสร็จปุ๊บผมก็จะ อ่า ใส่อินทรีย์วัตถุลงไปช่วย
ค่ะแต่ตอนนี้หลายๆสวนบอกเลยว่าไม่ตัดหญ้าที่โคนต้นเนี่ยตัดไม่ได้เลยเพราะว่าอากาศมันร้อนมากแล้วมันแล้งมาก
อย่างเงี้ย คือ ใช่คือช่วงที่ร้อนทีนี้มันเข้า
ค่ะก็ต้องอาศัยหญ้า
ใช่อาศัยหญ้าช่วยมาเก็บความชื้น
เพื่อเก็บความชื้นใช่ แต่จริงๆเรามีชอช้างเงินล้านมันก็ช่วยกักเก็บความชื้นได้นะ
ก็ได้นั่นคือแล้วก็ได้คือระดับหนึ่งแต่คือเราต้องเอาเอาเอาความชื้นตรงนี้เข้ามาช่วย
ค่ะ เราก็ต้องมีอันนี้ด้วยช่วยกัน ใช่ค่ะก็ช่วยกันคือ
คือก็เรียกว่าองค์ประกอบของธรรมชาติ
มันก็มันก็
ธรรมชาติของเราต้องมาช่วยเรา
เขาเรียกว่าจะใช้คำว่าประทังมันก็ได้นะเพราะว่าปีนี้คือมันขึ้นสูงกี่องศานะพี่สี่สิบหรือสามแปดนะ
อ่า อ่าใช่ สี่สิบเป็นบางวัน
อ๋อเป็นประมาณ
อย่างต่ำก็สามแปด
สามสิบแปดสี่สิบก็ถือว่าร้อนมากแรงมากแต่ของเราไม่ขาดน้ำเนาะ
อ่า อ่าใช่ ร้อนมาก ไม่ขาดครับไม่ขาด
พี่ที่จันทร์น่ะซื้อน้ำกันน่ะโอ้โหรถหนึ่งห้าหกพัน
โอ้ยชุมพรบ้านเรา
ชุมพรต้องซื้อน้ำไหม
ชุมพรบ้านเราแถวเขาค่ายแถวสวีแถวพาโต๊ะหรือไม่ก็อ่ารับล่อท่าแซ่บ้านเรานี่ก็ซื้อกัน
ค่ะ อ๋อก็ต้องคันสิบล้อหนึ่งกี่บาทคะพี่ที่นี่
ซื้อซื้อ เออ คันหนึ่งสองพันหรือสองพันห้าหรือเปล่า
โอ้
โดยเฉลี่ยนะผมว่า
ค่ะของพี่เมืองนนท์นี่ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะไม่ไม่ต้องไปซื้อน้ำเนาะเพราะว่าระบบน้ำดีเนื่องจากว่าพี่เมืองนนท์เนี่ยเป็นคนที่เป็นนักบริหารจัดการสวนที่เก่งมากเท่าที่หนูนาเนี่ยติดตามพี่เมืองนนท์มาเนี่ยอยู่เนี่ยสองปีนะคะแล้วก็บ่อยครั้งหลายครั้งที่ได้มีโอกาสมาผ่านแล้วก็จะแวะมาดูสวนหรือว่าแวะมาหาพี่เมืองนนท์ตลอดนะก็ได้คุยนะคะได้คุยได้แลกเปลี่ยนเนี่ยความคิดกับพี่เมืองนนท์เนี่ยคือจะสัมผัสในรู้เลยว่าการบริหารจัดการสวนของพี่เมืองนนท์เนี่ยบอกได้เลยว่าเป๊ะมากเป๊ะเวอร์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ว่าจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นเรื่องคนงานหรือว่า
ครับ อืมใช่
คุณภาพ
ทุเรียน
คุณภาพที่
ทุเรียน
ผลิต
ทุเรียนที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องดินเราต้องบริหารจัดการเรื่องดินให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราบริหารจัดการเรื่องดินได้เรื่องโรค ก็นี้ก็คือเป็น แต่ตามมาน้อยมาก
ค่ะ
นะถ้ารากเดินดี
ค่ะ
อ่าเราบริหารจัดการวัดค่า พี เอช ดินดินเราอยู่ที่ ห้าจุดห้า หรือเอ่อ หกจุดห้า
ค่ะ
ไม่ต่ำจากสี่อะไรอย่างนี้เราก็โรคพืชมันก็จะคือเจริญงอกงามไปตามตามวันและเวลาของเขาไปนะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
แล้ว พอยิ่งเรามาได้ใส่ธาตุรองเสริมพวกเนี้ย มันก็จะได้พวกเอ่อภูมิคุ้มกันในการเป็นเชื้อราด้วย
ค่ะ
ไม่ค่อยจะเป็นอย่างนี้
อ๋อเชื้อรานี่แหละคือตอบโจทย์ที่ลูกค้าที่ยะลาก็จะบอกแบบนี้แหละคือลดแมลงลดเชื้อราได้ได้ได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับ
ลองลองไปดูโซนนู้น
การใส่ใส่ปุ๋ยนะคะที่ใช้ชอช้างเงินล้านร่วมด้วย
ลองเดินไปโซนนู้น ครับ เนี่ยนะ
โอ้ยยอดมาเต็มเลยค่ะ
ดูยอดต้นนี้ ยอดยอดเขาตอนนี้เขาออกมาหลังเพื่อนเลย
ค่ะ แล้วก็อีกอีกสองแปลงนั้นเอ่อทุเรียนจะตัดประมาณเดือนไหนคะน้องนี่จองจองจะมาตัดทุเรียนอย่างเดียวเลยสวนเมืองนนท์นี่
อ่า อ่าประมาณประมาณวันที่สิบพฤษภาเอ้ยไม่ใช่สี่สิบกรกฎา
มิกรก อ่า
นี่มันพฤษภาแล้วพูดผิด
ค่ะคุณผู้ชมคะ
แต่แต่สวนเมืองนนท์จะมีมูซันคิงตัดประมาณที่ยี่สิบที่จะถึงนี้
ยี่สิบ
ที่จะถึงนี้ มูซันคิงก็ไม่มีไม่ไม่กี่ต้นหรอกเพราะว่าพอได้ นั่นดูใบต้นนี้เขาใหญ่มากใช่ไหม
ค่ะใบเขียวใบดำเลยนะที่มันแก่แล้วอะเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ยังอยู่ในช่วงของเพ
ใช่ อ่า อ่า
วันนี้นะคะพี่เมืองนนท์ก็พาหนูนาแล้วก็ทีมงานเนี่ย เดินทัวร์ทั่วสวนแล้วก็ได้เห็นทั้งสภาพดินต้นแล้วก็ใบแล้วก็ดูความอุดมสมบูรณ์นะคะของทุเรียนสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบต้นนะคะแต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมี อี พี ถัดไปนะคะของสวนเมืองนนท์ก็คือการเก็บเกี่ยวผลผลิต
ครับ
อีกสองแปลงนะคะที่จะเกิดขึ้นในเดือน
กรกฎา
กรกฎาคมนะคะซึ่ง เอ ดี การเกษตรลุยสวนก็ขอจองเหมือนเดิมนะคะก็ขอจองมาติดตามผลนะคะมาถ่ายทำในช่วงของการเก็บเกี่ยวซึ่งปีที่แล้วหนูนาก็มานะคะ
ได้มา
ก็ได้มีโอกาสฝึกรับทุเรียนนะคะแต่ว่ารับไม่ได้นะคะคุณผู้ชมมันหล่น
มารับทุเรียน
นะคะปีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาซ้อมรับลูกทุเรียนกันใหม่นะคะก็ยังไงฝากติดตามชมนะคะ อี พี ถัดไปการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะของสวนเมืองนนท์นะคะเอ่อประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้หนูนาแล้วก็ทีมงาน เอ ดี การเกษตรลุยสวนก็ต้องขอบพระคุณพี่เมืองนนท์ด้วยนะคะที่มาแบ่งปันความรู้นะคะค่ะก็ฝากคุณผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์กด
ครับ สวัสดีครับ
Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เอ ดี การเกษตรลุยสวนด้วยวันนี้นะคะก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เส้นทางอีกแสนไกลให้เราออกไปเพื่อได้สัมพันธ์ กับธรรมชาติที่งดงาม โบกมือกับสายลมชื่นชมไอหมอกที่นอกหน้าต่าง บันทึกเอาไว้ในหัวใจ แมลงลำร้องเพลงบรรเลงให้ฟังในยามเช้า เมื่อมองเมฆขาวที่สดใส ดวงจันทร์และแสงดาวไออุ่นคลายหนาวจากกองไฟ บันทึกไว้ในความทรงจำ เสมอมา
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปถัดไปของช่อง เอ ดี การเกษตรลุยสวน